อันนี้หน่อไม้เด้อค่ะปอกต้มไว้แกงมื้ออื่นค่ะพวมสิออกแล้วฝนตก ฝนตกมันเลยเลยพวมสิออกค่ะหน่อไม้ อือบ่ทันละค้างหมดเข้า ใส่ฟืนใส่ไฟก่อนค้างหมดเข้าก่อน ปอกไว้อย่างสั้นแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นนะ
เจ๊ กินนี่นี่นี่
มันนั่งดอนอื่นก็ขึ้นไป อีโพดอีโพด
หน่อไม้มีแต่หน่อมันงามๆ ยายเพิ่นก็สินึ่งข้าว
มันร้อนมันเรากินมันฟังมันร้อน
ได้หยังกินยายมื้อนี้
โอ้ยมื้อนี้หันแกงเฮ็ด อัน เอฟ ซี อันบ่าวย้ออันภาษามะนาวเพิ่นซื้อมาฝากเพิ่นเมื่อแล้ว เพิ่นเมื่อแล้ว ก็ซื้อมาฝาก
แกงใส่เตอนะ
ใส่ผักหวานผักอีตูแล้วก็ ไอ้ผักติ้วค่ะมีแตะดอกมันได้นี่ค่ะเห็นไหม มีแตะดอกมัน บัดนี้ก็ ฝากไป เอฟ ซี วิถีบ้านดงสารนำเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ เอฟ ซี สาวมะนาวแล้วก็บ่าวย้อเพิ่นเพิ่นหั่นเลย ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะเพิ่นซื้อมาให้กิน มื้อนี้ค่ะเพิ่นซื้อมาให้เฮ็ดกิน เพิ่นมาส่ง
จุไฟใส่ให้มันลุกน่ะแหม
เพิ่นบุญ ซื้อมาขอให้เพิ่นมีวาสนาเด้อค่ะเด้อขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรงค่ะ บ่าวอันย้อกับอัน สาวมะนาวคนสวยก็ได้ ขอให้สุขภาพแข็งแรง นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของแม่จันลาแหละอันนี้ ไปนี่แหละค่ะ
มาแต่ไสบางค่ำนี่
มาแต่ไปหาหน่อไม้ค่ะเด็กเขายังบ่ทันละฮอดได้อันนั้นเพิ่นเลยว่าแกงเฮ็ดกินซะก่อนมันจังบ่เมื่อยว่าซั่นก็เลยแกงเฮ็ดนี่แหละค่ะ เพื่อสิมาต้มเพิ่นว่าเพิ่นเลยซื้อมาฝากนี่ เพิ่นซื้อหืดซื้อยามาให้นำแก้เจ็บแข้ว ว่าขอขอบคุณเพิ่นผู้เพิ่นใจบุญนี่แหละ สาวมะนาวกับบันบ่าวย้อนี่แหละค่ะ
ได้หลายเอาหน่อไม้
ได้หลายเติบอยู่พ่อแกงนี่เลยเอาซ้ำพ่อแกง ไม่ได้เอาหลายเอาสองสามกอนี่นะหาอยู่เลาะนี่ใกล้ๆนี่หนองแซวนี่ ย่างไปกับหลานค่ะเลย มาเด้อค่ะเด้อมาร่วมกินน้ำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านท่านเด้ออย่าสู้อันนั้นมันเจ็บแค่เว้าถือแน่พิษแน่ขั้นเว้าหลายหลายก็สะเนือนบ่อนมันโยก หมอเพิ่นสิงัดออกแล้วมันพวมสิออกแล้วความดันวืบวืบวืบขึ้นเพิ่นเลยเลยปล่อยเลยเฮาบ่เอาออก เดี๋ยวมันหาสิหลอนไปเทื่อเล็กละน้อยว่าซั่น
มาปอกเลยหน่อไม้เอาไว้ต้มแกงมื้ออื่น
นี่เด้หน่อไม้ยังบ่ทันละปอก นี่เด้อค่ะมาเด้อ กดไลค์กดแชร์ อันอย่าลืมติดตามแม่จันลาเด้อค่ะเด้อขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นอุ่นซื่อๆเนาะค่ะเพิ่นแกงสุกแล้ว
เพราะว่าแกงแล้วอัน เพิ่นนั่นบอกให้แกงเพิ่นเอามา บ่าวยอเพิ่นเอามาให้มาฝากเพิ่นเอายามาให้พร้อมเพิ่นซื้อเฮ็ดซื้อ นี่มาให้น้ำ
นำมาปอกแล้วหน่อไม้กะ
นี่แหละค่ะหน่อไม้ก็ได้ นี่เลย อืม
เอ้า มีฮอดหน่อมัน
เออ หลอกเลยได้เอาซองก่อนนั่นแหละ เอาเลาะนี่หอมแก้ว
มีฮอดหน่อมันล่ะ หน่อไม้อันนี้ แกงมื้ออื่น
อืม
พี่บอกแล้ว
อืม
บรรยากาศยามแลง ตะเว็นตกขี้ดิน
จังที่เลยนี่ว่าสิฟ้ามาเฮ็ดแล้วเฮ็ดง่ายค่ะคิด ปีหน้าก็ไปคัดเลือกแหละ คำพูดที่อันนั้นน้อยกว่านี้เขาก็ยังจะควร ที่อยากได้ละ
ยายเพิ่นก็นึ่งข้าว
เว้ามันก็เว้าไปจังหนึ่งมันบ่ บัดเฮ็ดมันก็เฮ็ดบ่ได้มันก็เว้าเว้าก็เว้าคือ ก็สิให้
หาแต่เดี๋ยวนี้
หาแนวปิดหัวนี่แหละเอาไปวางไว้ใส่ของกู บอกว่าถือออกไว้ให้แม่ด้วย ไปแก่นะ เอาไว้ใส่เนี่ย แม่บอกว่าถือไว้ให้แม่
บอกแล้ว โอ้ย แมงวัน เออ
ฝาใหญ่ฝาน้อยยังบ่เห็นอยู่แนวปิดหัวมีแต่ฝาใหญ่ โอ้ยหลาย
นะ
มันแห้งหายากนะลูกอ่ะ มันพ่วงกระดูกดีๆไม่ได้เอาเสียมไป
อันนี้ อันนี้ละ
น้ำมันไม่ได้ไปเอาไก่หรอก ใส่หนังเสื้อแค่หน้าฝ่าย ข้างหน้าปังเขา อย่าทักษะไปทั่วได้ลูก เอาไว้นะที่ได้เอาไปใส่ขยะเนี่ย มันหกเลย ผักเสร็จ
เอาพอดีแล้ว
เนี่ยลูก
พอดีแล้ว
แกงเที่ยงมันจั่งแซ่บหน่อไม้
อืม
แม่สำคัญก็เอามันมา
อืมไฟไหม้ น้อยไฟไหม้มาเอาหนวดมัน อืมอืมอืม
ไปเที่ยวก่อน
เนี่ยละล้างลงได้
เออ
นี่ล้างห้องน้ำแล้ววาง เที่ยงมา
แล้วมีมีน้อยมีเหรอ
อืม มึงเสียมาเถอะ
มีน้อย
ต้องเอามา
มีมีสอง
คือบ่ไปหาเห็ดอยู่คาเขาเจ้าคือเก็บได้อยู่
ไปเก็บทางเลย กูไปหาแล้วทางนี้หน้าฝ่ายทางนาปัง เจ้าไปทางเดิมมา ทางพูดเนาะ
อืม
ทางหนองแห่ค่ะ
อืม
เมื่อท่านได้ได้ไปเนี่ยนะไปเอาหน่อไม้มา ได้หลายอยู่
เขาแม่ตาลก็ได้แกงหลายเทื่อแล้วเด้อ
อืม ไปเฮ็ดของเขาเด้อ
มีอยู่
ยายฝากช่อง ฝากช่องละแม่
ฝากอัน
ฝากช่องละแม่
ฝากอันซ่องอัน วิถี ชีวิตบ้านดงสารเด้อค่ะเด้อแล้วก็ฝากไปหาอัน อัน แล้วแล้วก็บ่าวย้อคนหล่อค่ะที่เพิ่นมีน้ำใจมื้อนี้เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นเอายาเอาเฮ็ดมาให้แกงค่ะ ก็เลย ให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความที่คิดด้วยค่ะ แล้วก็ฝากไป แฟน เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะเด้อแล้วก็ ฝากคุณแม่ผู้ใจบุญอยู่นอร์เวย์นำค่ะ มาร่วมร่วมกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะเท่านี้แหละวิถีของชีวิตของแม่จันลาค่ะ อ่ามาก็ได้เฮ็ดกินอยู่จังซี่ละค่ะค่ะ เจ็บแข้วได้อยู่อย่างนี้ฮะ <laughs> สามสี่มื้อแล้วกินข้าวบ่ได้ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กด อันคอมเมนต์ของแม่จันลาเนี่ยเด้อค่ะอย่าลืมติดตามแม่จันลาด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายค่ะ